มึงเห็นไหมล่ะกูไปไหนกูแขวนแต่พระตลอด
แขวนไว้ทำไมพระ
แขวนไว้คุ้มครองแล้วมึงถือมีดพระมึงถือไปไหนอ่ะ
อ๋อกูเจอพระอ่อนกูพอได้กิน มึงพาพระไปทำอะไรได้ แขวนไปเป็นพวงก็ไปทำอะไรผ่าพร้าวได้เหรอ ฮะกูถามดูดิ
พระเอาไว้คุ้มครองมึงเข้าใจไหมมีพระที่คอดีกว่ามีมีดพระ
ไม่รู้มีมีดพระ ดีกูถือว่า ไม่รู้ว่ากูควันคอพระจะตั้งอยู่หลายองค์แล้วเนี่ย
ควันคอใคร
ควันคอคนเนี่ยพระที่แขวนหล่น
แล้วก็มาถึงบัลลังก์นั่งลงไว้ อ้อยใจ ก็มาถึงบัลลังก์นั่งลงไว้รีปากายอัญจุลี โอกาสนี้ที่มา องค์กษัตริย์ตามว่าคนดีที่หนุ่ยมา สาวเจ้าป่าชื่อเรียงเธอเสียงไร
เธอเป็นใครมาแต่ไหน
หนูชื่ออ้อยใจเพคะพระองค์ได้นำเอายาวิเศษตามพระเกษตรรับสั่งโดยท่านอาจารย์ฤาษีบุญล้อมไม่มาสร้างความดีเจ้าค่ะ
ดีเลยคนดีตกดาบไปเลยตกแขวนไม่ไม่ ถ้าเธอทำสำเร็จเธอได้แต่งงานกว่าชายสุริยา ป้ายาไปถวายไอเดียวดีองค์ราชินีพร้อมด้วยธิดาสาวของเราพระชวนนอนอยู่เตียงด้านซ้าย ปัสสาวะกับน้ำดื่มที่สะอาดเลยไว้คนใดเสวยเข้าไปเธอจะได้แต่งงาน
ค่ะลูกกราบทูลบังคมลาไปค่ะ
ท่านเป็นใครมาแต่ไหนเจออะไรกันมั่งข้ามาเล่นกันก่อน
คุมโลเรียกว่าไอ้ปลาร้าปลาราซับมันเลยตัวกัน ปลาราซับน้อย ราชาซับจะได้เป็นหัวว่างจริง
คือ วัดดีหลวง
แรกคือวัดดีหลวง
ว่าเพื่อดิน
เอา
น้ำปันเพื่ออะไร
กันพอรอหน้าไปก็รอหลังตามนะอยู่ใช่
ชื่อได้เป็นสาววัดดิน
ผมนี่เจอในท้อง
อย่าว่ากันจัง
ไม่เกี่ยวเว้ย ร่วมกูนี่
ได้ไงหนุ่มนวลมันกูนี่
คนลังชื่อไร
ผมแก้วปายากา
คนลังนัว
โตฮอกโซน
ใช่
กูว่าชีพายากามึงนั่นแหละ
รำที่เบียนกูเนี่ยชัดเจนนะ
นี่ชื่อนายโยโทคนนู้นนายแก้วคนนู้นนายโท
กับ
ติดตามหนูไปลงมาปนนั้นเนอะ
คำนั้นในผมทำไว้ใจมันดูแลกันตลอด คือพวกเรานะจะมาเล่น
ดี
เราจะมอบรางวัลให้กับพวกนายนายโยโต้งจะได้รับรางวัลบ้านปลอมหนี้สินหนึ่งหลัง
บ้านปลอมมีสิ้น เอาไปน้อยครับป่าไปเปลืองกัน
นายแก้วจะได้รับรางวัลตั๋วเครื่องบินไปไม่กลับสิงคโปร์สองที่นั่ง
อยู่ไปกับใครกู
นายโตจะได้รับรางวัลบัตรอาบน้ำฟรีในฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ
เรียบร้อย กินไก่ด้วงถึงมาแบบกู มาเปลือกโจ้ง่ายดอกยาว
ไม่เล่น
เราก็พูดได้
เออ ตรง
ใช่
ไอ้บ้านผมนี่สิ้นนี่ไม่เที่ยวกับรู้แล้ว เพราะมันรู้แล้ว เปลืองไม่ตันเลย ก็ไปเอิ้นนี่ครับ
เอาไว้เลยไม่ทราบ
คือ แล้วแต่ทนาย
คือเราจะมอบรางวัลให้ทัดเทียมกันโดยไม่ลำเอียงนะ พวกนายทั้งสามคนจะได้รับสร้อยคอทองคำ